สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยเป็นไหม เวลาถ่ายเอกสารบัตรประชาชนกันอะส่วนมากเพื่อนๆไปที่ไหนกัน
ไปร้านถ่ายเอกสารไง ถามได้
อ๋อ แต่วันนี้ผมมีวิธีดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตามมาดูกันเลยครับ ครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเปิดเครื่องมาเลยครับ เปิดปุ่มสีเขียวตัวนี้ เปิดมารอสักพักนะครับ แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนมาเลยครับผม เปิดเครื่องที่ด้านบน จะเห็นพื้นที่สำหรับวางบัตรประชาชน ดังรูปนะครับผม ให้เพื่อนๆเตรียมบัตรประชาชนแบบนี้เลยครับ วาง เอาหัวครับ ชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วปิด ปิดเสร็จปั๊บ มาเลือกตัวนี้เป็นปุ่มขาวดำนะครับ ตัวนี้เป็นสีนะครับผม ถ่ายแบบสี ถ่ายแบบขาวดำ กดขาวดำนะครับปั๊บ กดไปแล้วรอสักครู่นะครับ มันก็จะถ่ายออกมาดังรูปนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนำกระดาษที่ถ่ายออกมาแล้วไปวางหัวตั้งดังรูปนะครับ ใส่ที่เทที่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จับบัตรประชาชนออกมาพลิกแบบนี้ดังรูปนะครับ ให้หัวผมเนี่ยตั้งไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็มากดปุ่มขาวเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็รออย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับผม ก็นี่เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ปกตินี่นะครับผมเป็นไงครับ ออกมาสุดยอด ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ